สวัสดีค่ะพี่น้องสำหรับเช้านี้เนาะค่ะเช้าวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าๆค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ที่ หกนาฬิกาสี่สิบนาทีหกโมงเช้าเด้อพี่น้อง ว่าหวนออกปากเลยค่ะมื้อนี้น้ำหมอกกระหลายค่ะหนาวเย็นค่ะ เราจะมาวัดอุณหภูมิเบิ่งเนาะค่ะว่าจักองศาเนาะค่ะมื้อนี้ ว่าควรออกปากเลยค่ะ นี่พี่น้องมันก็จิมัวแน่เด้อค่ะทายช่วงเช้าๆมื้อนี้บ่หนาวเท่ามื้อวานค่ะมื้อวานสิบสององศาแต่มื้อนี้นี่ วันนี้อยู่ที่ เท่าใดล่ะ อยู่ที่สิบสามองศาครึ่งไปหาสิบสี่ค่ะก็สิประมาณนั้นละพี่น้องนี่ มื้อวานสิบสององศาแต่มื้อนี้อยู่ที่ เอาสิบสี่แล้วเนาะค่ะเพราะว่ามันบ่ถึงสิบสี่ดีพี่น้องมันมันเป็นสิบสามค่อนข้างไปทั้งสิบสี่นะคะ ก็ถือว่าหนาวเย็นอยู่ค่ะพี่น้องเย็นมื้อเย็นนั่นเลยค่ะว่าควรออกปากอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็อากาศหนาวเย็นดีค่ะ นี่ประมาณนี้ค่ะประมาณ สิบสาม สิบสี่องศานี่ละเนาะพี่น้องตะเวนเริ่มขึ้นสูงแง่ตา วังหันว่าทันใดขึ้นสูงปานใดมันขึ้นไวๆค่ะไปเอาไปเก็บดอกผักกันเนาะ บรรยากาศช่วงตอนเช้าๆนี่ดี โอ้กระเทียมย้ำใดสิพอกูเนาะหอมแดงจักน้อยก็กูแล้วค่ะ กระเทียมมันกระต้นบักใหญ่ค่ะของกิ่งต้นใหญ่ได้พี่น้องปีนี้อากาศหนาวค่ะอากาศหนาวเย็นดีหนาวดน กระเทียมสมองก็เลยต้นใหญ่ค่ะ คือสิหัวใหญ่แหงอยู่ค่ะปีนี้ฟังเบิ่ง สิมีหัวใส่จัมโบแบบน้องๆกระเทียมจีนหรือว่ากระเทียมจีนพุ่นละ ถ้าแต่แต่เป็นกระเทียมพื้นบ้านเด้อค่ะบ่แม่นกระเทียมจีนเด้อพี่น้องเป็นกระเทียมพื้นบ้าน เบิ่งจังสีอาจสิบ่ใหญ่เด้อค่ะของจริงต้นใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเบิ่งทางโทรศัพท์มันอาจสิต้นบ่ปานใด ไปไปเก็บดอกหอมแดงเดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้เบิ่งดอกค่ะ ต่อจากคลิปนี้ล่ะ แต่ว่าตอนนี้ขอเก็บดอกหอมก่อนถ้าเราบ่เก็บดอกหอมออกดอกไอ้หัวเพิ่นสิบ่ตรงเด้อค่ะ หอมแดงนี่หัวเพิ่นสิบ่ตรง เราต้องเก็บออกค่ะ นี่ดอกหอม สาวหม่องงดน้ำแล้วล่ะถ้าหดน้ำเดี๋ยวเพิ่นสิแตกออกเรื่อยๆก็มันสิบ่ได้กู้จักเที่ย เฮาก็ต้องงดน้ำเด้อค่ะ อันนี้อันนี้เอาว่ามันกระคูเด้อค่ะ ขวดน้ำ สาวหม่องตัดออกเพราะว่ามันถังเทิงมันแตกบ่ได้ใส่ค่ะ ก็เลยเอามาประยุกต์เฮ็ดเป็น ที่ใส่ อเนกประสงค์ ใส่ได้ทุกอย่างค่ะ ใส่น้ำใส่หยังก็ได้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ ถ้าเราบ่เก็บ มันก็สิต้นแข็งกึดื้อแก่อยู่จั่งซี้แล้วก็ มันจะดึงน้ำเลี้ยงจากหัวหัวสิบ่ใหญ่บ่ตรงค่ะนี่มันกำลังสิเป็นเริ่มแดงกำลังสิเริ่มลงหัว โอ้ยเย็นมือหลาย ต้นหอมก็เย็นเย็นค่ะ อากาศมันพาเย็น แล้วมันก็สิขามลัดไปนี่เลยเด้อค่ะเพราะว่าเว้นช่อง เว้นช่องไว้ย่างลัดอยู่ค่ะ ซูมไกลๆให้เบิ่งค่ะพุ่นน่ะ พี่น้องเห็นบ่ มันเย็นเพราะหยังน้ำหมอกค่ะนี่ น้ำหมอกกับใบอันนี้เต็มเลยค่ะเบิ่ง น้ำหมอกเย็นน้ำหมอกหนาวค่ะ นี่หอมแดงก็เริ่ม เริ่มลงหัวใหญ่แล้วค่ะนี่เห็นบ่ หัวเริ่มแดงแล้วค่ะแต่ว่าต้นเพิ่นก็ยังสดอยู่รอให้ สาวหม่องก็สิงดน้ำ งดน้ำให้เพิ่นได้ ให้ใบอันนั้นก่อนให้ใบเพิ่นเฉาก่อนนี้ก่อนค่ะ คุณน่ะ น้ำหมอกหลายหลายซ้ำเพราะมันเย็นแฮงอันตัว เว้าเราเป็นติดติดขัดขัดค่ะเป็นหวัด นานนี้เริ่มบ่มีหรอกค่ะเพราะว่าสาวหม่องเก็บไปเกือบเบิดแล้ว ปนหญ้าหญ้าก็หลายค่ะสาวหม่องไอ้ บ่ได้เอาหุ่น ก็ปล่อยเลยค่ะเพราะว่าเฮาสิได้ผลผลิตแล้วเนาะค่ะก็เลยปล่อยเลย ก็เลยบ่ลกหญ้า ให้เพิ่นอยู่กับน้ำกันหญ้ากับหอมแดงค่ะเพิ่นเป็นพืชตระกูลเดียวกันนั่นล่ะ พุ่นน่ะยาวเติบอยู่ค่ะพุ่นน่ะ นี่ พุ่นน่ะ เริ่มจะกู้ได้แล้วค่ะแต่สาวหม่องรอ นี่มันพอกู้แล้วค่ะ หัวก็พอดีค่ะบ่ใหญ่บ่น้อย ลางลางต้นก็หัวใหญ่ลางต้นก็หัวน้อยค่ะ ดอกน้อยๆสั้นๆก็เก็บออกเลยค่ะ คุณนะโอ้ยเย็นมือมีแต่น้ำหมอกหลาย หนาว อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วค่ะฟังข่าว แต่ว่าภาคอีสานของเฮาก็ อากาศก็ยังดีอยู่ค่ะอากาศเย็นอยู่ค่ะ ดอกน้อยๆสั้นๆก็เก็บออกเลยค่ะเพราะว่าสาวหม่อง ย่านเพิ่นอัน มันอันนั้นนะพี่น้อง มันสิแก่แบบ แก่สั้นๆก็มีค่ะช่วงนี้เพราะว่าสาวหม่องงดน้ำ ถ้าเฮางดน้ำแล้วดอกเพิ่นก็สิ แบบบ่เจริญเติบโตต่อไป สาวหม่องย้านหัวเพิ่นขยายเป็นหัวน้อยนำมาละเพราะว่าสิกลายเป็นหอมหัวแตกค่ะ ถ้าเฮาหดน้ำดูๆจะกลายเป็นหอมหัวแตก หัวแตกก็คือเดี๋ยวสาวหม่องสิให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวหาเห็นก่อนค่ะ นี่ค่ะเห็นแล้ว หอมหัวแตกก็สิเป็น แบบนี้ค่ะ จะให้เบิ่งไกลๆหอมหัวแตกที่ว่าว่างหันนี่ เป็นแบบนี้ค่ะ เพิ่นสิแยกต้นค่ะนี่ เพิ่นสิแยกปกติเพิ่นเป็นต้นเดียวกันเด้อค่ะเป็นหัวเดียวกันวันนี้ถ้าเฮาหดน้ำเพิ่นก็สิแยกต้นออกไปอีกค่ะคือหอมแบ่งนะพี่น้อง นี่ค่ะเพิ่นก็สิแยกกันไปแบบนี้ค่ะ ก็สิบ่เป็น หัวจักเที่ยก็สิแยกไปเรื่อยๆค่ะ เป็นจั่งซี้ล่ะสาเหตุที่ต้องเก็บดอกออกเด้อค่ะแล้วก็งดน้ำเนาะค่ะ พู้นน่ะน้ำหมอกหลายหลาย หนาวเย็นน้ำหมอก ดอกเพิ่นก็ผัดแซ่บอยู่ค่ะผู้ลางคนว่าเอาไปผัดใส่ตับเด้อว่าซั่น อัน ผัดเนื้อน้ำมันหอยก็แซ่บค่ะเนื้องัว แล้วก็ไอ้ อันอ่อมค่ะ อ่อมใส่ไก่ แล้วก็ไอ้ผัดเนื้อน้ำมันหอย ที่สาวหม่องมัก เพราะว่าสาวหม่องบ่ค่อยมักตับค่ะ เก็บก็เริ่มได้แน่แล้วค่ะ แต่ส่วนหลายเพิ่นก็ว่าผัดใส่ตับนั่นล่ะเนาะพี่น้องคือมันแซ่บ ตับหมูตับไก่ ก็ว่ากันไป โอ้ อันนี้ติดถึงยวงมาเลย บ่ปล่อยให้ดอกเพิ่นอ้วนดอก ถ้าดอกเพิ่นอ้วนนี่อัน มันจะดึง ดึงน้ำเลี้ยงจากหัวหอมมาใส่ดอก ดอกก็จิลีบ บ่แม่นหัวก็จิลีบค่ะ ดอกน้อยๆแน่ๆสาวหม่องก็เก็บไปเบิดเลยเพราะว่า บ่อยากให้เพิ่นอั่น ป่ง ถ้าป่ง โอ้ย มันเก็บบ่ได้มันก็แก่ แก่จนดอกแข็งหักบ่ได้เด้อค่ะ ช่วงนี้หักง่ายๆอยู่ พู้นน่ะ หลายเติบอยู่เด้อค่ะ ว่าแม่นน้อยๆ นี่ดอกใหญ่ เราต้องหักออก เอาไปแพ็คใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินเด้อค่ะ สาวหม่องบ่ได้ขายดอก ขายบ่ได้ดอกพี่น้อง เพราะว่าผู้ใดเพิ่นก็ปลูกคือกัน เพิ่นก็มีคือกันค่ะ สาวหม่องก็มัดแพ็คใส่ตู้เย็นเอากระดาษใสๆซีลไว้ค่ะ ซีลคือห่ออาหารนะพี่น้อง แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ จะเก็บไว้ได้โดนคัก แล้วก็เวลาเราเอามาทำกินหรือว่าเฮ็ดอาหารประกอบอาหารเรานั่น ก็ยังสดคือเก่าเลยค่ะ ยังสดชื่นเหมือนเดิม โอ้ย ดอกนี้แหม เพิ่นเป็น ยอๆ เพิ่นว่าสมบูรณ์ หลังดอกสั้นหลายก็บ่เก็บ มันสั้นแหงโพดค่ะ เบิดแล้วมั้งค่ะ เอาละเนาะค่ะ พี่น้องคลิปนี้สาวหม่องกาพาพี่น้องเก็บดอกหอมช่วงเช้าๆเด้อค่ะ ก็บรรยากาศหนาวๆค่ะมื้อนี้ค่ะพาเก็บดอกหอมแดงเนาะค่ะถ้าเฮาบ่เก็บออกหอมแดงก็สิบ่ลงหัวเด้อค่ะ หรือว่าลงหัวหัวก็สิบ่ใหญ่เนาะค่ะ สาวหม่องก็เลยมาเก็บออกค่ะ พี่น้องอยากได้ไปผัดบ่ค่ะนี่ นี่ พี่น้องท่านใดอยู่ไกลๆถ้าอยากได้ก็มาเอากับสาวหม่องไปผัดเด้อค่ะ นี่หอมแดงงามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกหอมค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่ สาวหม่องสิไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับอิหยังก็ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะ ทุกการรับชมทุกการติดตามเด้อค่ะ ไปแล้วค่ะ